ดื่มด่ำไปกับความงดงามของธรรมชาติที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน สวรรค์ของคนรักธรรมชาติ ทีละเรื่องทีละภาพชวนคุณมาสัมผัสความงามของเมืองปัว และอุทยานแห่งชาติดอยภูคาที่จังหวัดน่านค่ะ ที่นี่เป็นที่เดียวในโลกนะคะ ที่คุณจะพบกับดอกไม้หายาก อย่างดอกชมพูภูคาค่ะ
เสน่หาเมืองไทย ตอน ดอกไม้บาน หวานเมืองปัว ที่ไม่พัว ผมหมายถึงฤดูดอกไม้บานที่อำเภอปัว หรือเมืองปัวจังหวัดน่าน ซึ่งบังเอิญไปพ้องเสียงกับคำว่า พัว P W O R ในภาษาอังกฤษที่แปลว่า อัตคัดขัดสน แต่ในความเป็นจริงนั้นตรงกันข้าม ปัวเป็นเมืองที่มั่งคั่งทางวัฒนธรรม มีประวัติความเป็นมายาวนาน จนกล่าวได้ว่า อารยธรรมน่านที่ใครต่อใครชื่นชมในวันนี้ มีจุดเริ่มต้นที่เมืองปัว หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า วรนคร หรือนครอันประเสริฐ ซึ่งเคยมีสถานะเป็นศูนย์กลางของนันทบุรีศรีนครน่านแห่งอาณาจักรล้านนาตะวันตก ก่อนที่จะย้ายมาตั้งที่เวียงภูเพียงแช่แห้ง เมื่อเกือบเจ็ดร้อยปีก่อน จนกลายเป็นอำเภอเมืองจังหวัดน่านในปัจจุบัน ในทางธรรมชาติ เมืองปัวมีเทือกเขาภูดอยและป่าไม้อุดมสมบูรณ์ จนเป็นที่ตั้งอุทยานแห่งชาติ ดอยภูคา อุทยานแห่งพันไม้ที่วงการพฤกษศาสตร์โลกจับตามอง ด้วยเป็นที่ยอมรับกันว่า พันไม้ยืนต้นในสกุล เบรชไนเดอร์ ราซีซึ่งสูญหายจากถิ่นกำเนิดในเวียดนามตอนเหนือ และจีนตอนใต้มานานแล้ว แต่กลับค้นพบในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ว่ายังหลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในโลก คือที่ดอยภูคา ภูหนึ่งในทิวเขาแดนลาว ปลายสุดทางทิศตะวันออกของเทือกเขาหิมาลัย และเป็นต้นธารแห่งลำน้ำน่าน แควหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา พันไม้ชนิดนี้ ผลิดอกเป็นช่อสีชมพูงามตา ดอกเตอร์ธวัชชัยสันติสุข นักพฤกษศาสตร์กรมป่าไม้ ผู้ค้นพบจึงตั้งชื่อภาษาไทยว่า ชมพูภูคา
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ค่ะกับรายการทีละเรื่องทีละภาพกับตอนดอกไม้บานหวานเมืองปัวที่ไม่ผัวได้ที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท Thai PBSPodcast ดอท คอม ค่ะ หรือฟังผ่าน Application Thai PBS Podcast ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะคะ หรือฟังได้ผ่าน Podcast ในช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามกันได้กับ Podcast Review ค่ะ